สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้การเปิดคลิปของเราไม่ได้เอาหน้าเรามาเปิดนะครับ เพราะว่าเราจะสาธิตกับระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า iOS 18 นะครับ และ iPadOS 18 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แบบคร่าวๆให้คุณได้รับชมกันว่ามีความแตกต่างอะไรจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ โดยเน้นของใหม่ล้วนๆเลยนะครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในตัว iOS เวอร์ชัน18 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็ได้อัปเดตกันไปแล้วนะครับ มันมีความดีงามอย่างไรนะครับ เรามาสำรวจกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของอาตัว Home Screen และ Lock Screen นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่ง กดค้างนี้นะครับ เนี่ยหนึ่งเราสามารถที่จะคือตั้งปลุกเลยได้เลยนะครับ กับสองเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ เป็นหน้าตาที่ใหญ่ขึ้น หรือจะเป็นไอคอนที่เล็กลงอย่างนี้นะครับ คือสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ resize ได้นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขนะครับ กดแก้ไขแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ที่จริงอ่ะ กดแก้ไขอีกอันนึงได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของรูปแบบของไอคอนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดเล็ก ขนาดใหญ่นะครับ เล็ก พอใหญ่ปุ๊บชื่อจะหายไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนธีมเป็นสว่าง เป็นแบบมืดนะครับ อัตโนมัติ หรือว่าเป็นแบบตามสีเราต้องการ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับของความสว่างของสีอะไรเงี้ย สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่เอาดูดสีจาก wallpaper อะไรเงี้ยก็สามารถที่ทำได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย อ่าขอเอาเป็นแบบ อัตโนมัติละกันเนาะ อัตโนมัติคือจะตามเวลานะครับ ว่าเวลาถ้ามืดมันก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ตัวของที่สองนั่นก็คือเรื่องของ การแก้ไขเกี่ยวกับวิดเจ็ตนะครับอ่ะเราที่กลับเข้าไปที่หน้าแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ กด แล้วก็เลือกไปที่ตัวกล่องการแก้ไขที่เป็นแก้ไขหน้านะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราจะเอาไอ้นี้ขึ้นมาเป็นหน้าหลักเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทำได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ที่สำคัญครับ ในเรื่องของเราสามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับ ขนาดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นส่วนอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ หรือ อันต่อมานะครับ กับเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยสามารถที่จะเลือกขยายนะครับ แบบเลือกขยายเป็นกว้างอย่างนี้นะครับ พอกว้างปุ๊บมันก็จะไปนู่นเลยนะครับ เนี่ยแล้วกลับมาที่เป็นแบบนี้โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ปึ๊บแค่นี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ widget ตัวใหม่ อ่าเราไปที่หน้าเปล่านะครับแล้วกดไปที่คำว่าเพิ่ม widget ใน widget นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัว widget ตัวนี้นั้นก็สามารถที่จะเลือกได้หลากหลายรูปแบบ สมมุติว่าเราเข้าไปอันใดหนึ่งแล้วกันเนาะ เข้าไปที่ Gmail นะครับ เนี่ย Gmail ก็จะมีหลากหลายอันนะครับ หรือเป็นรูปภาพเนี่ย โอ้โห เยอะ นี่ปรับได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็คือเอาที่รูปที่เราต้องการนะครับ หรือเป็นอัลบั้มอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ เรียกว่ามาแบบเต็มๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ คือแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะก็เรียกว่าตัวของ Home Screen แค่นี้ก็เรียกว่าเยอะนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวของ Control Center นี่ตัวนี้นะครับปกติแล้วอะมันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปกดแก้ไขนะครับ โดยการกดค้างตรงนี้ออกขออภัย กดตรงนี้นะครับ เป็นแสดงผลขึ้นมานะครับ หรือกดบวกไปเลย นี่กดบวกก็คือการเพิ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเพิ่มอย่างนี้นะครับ เราเลือกว่าเราจะเพิ่มอะไรนะครับ เช่นอ่าเราจะเพิ่มตัวของบันทึกหน้าจอเข้าไปนะครับ นี้เราก็เพิ่มอีกนะครับ เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือตัวอ่าจะคูณฮะเละเละเละกดเพิ่มนะครับ อย่างเช่นตัวโหมดประหยัดพลังงาน ระบบสแกน คิว อาร์ code บอกชื่อเพลงเนี้ย สามารถที่จะเพิ่มได้ แต่มันต้องเพิ่มทีละอันนะครับ เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มไปนะครับ อันนี้คือ setup สดๆนะครับ แล้วยังสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ คือ grouping นะครับ นี่แบบขยายอย่างนี้ได้ด้วย หรือเนี่ยสลับตำแหน่งอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะรวมนะครับ รวมเป็นแบบไอคอนใหญ่ๆอะไรเงี้ย รวมได้หมดนะครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์มาก หรือว่าจะย้ายนะครับ ย้ายเนี้ย ย้ายนะครับวืดย้ายอย่างนี้ก็ได้เนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อะไรที่เราใช้ด่วนต้องการความสะดวกเนี่ยสามารถที่จะย้ายได้ทั้งหมดนะครับ ก็มีความอเนกประสงค์เหมือนกัน เอ๊ะ แต่มันรู้สึกมันคล้ายๆกับค่ายแค่หนึ่งนะฮะ Android นั่นเองครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวที่เป็นนี่ครับ เปลี่ยน music แล้วก็สามารถตั้ง home แล้วก็สามารถที่จะตั้งเครือข่ายได้นะครับ อันนี้คือแบบด่วนนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงที่เป็นไอคอนอันนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ เราไม่สามารถที่จะย้ายย้ายได้เปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่ได้อ่าไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะรูปหัวใจจะขึ้นมาก่อนนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นการซ่อนและล็อกแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถที่จะซ่อนแอปพลิเคชันได้นะครับ วิธีการก็คือเรากดค้างไปที่ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกว่าต้องใช้ Apple ไอ ดี นะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะได้นะครับถือว่าเอาถ้าเอาแอปออกเนี่ยมันจะกลายเป็นเอ่อซ่อนไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับ แบบนี้ก็คือกดลบเฉยๆนะครับ เพื่อให้ไปอยู่ในตัวของข้างในหมวดนี้สมมติผมกดลบนะครับ เอาแค่กดลบเนี่ย เราเลือกไปที่คำว่าเอาออกจากหน้า lock screen แค่นี้ สิ่งที่ปรากฏนะครับก็คือจะไปอยู่ในตรงนี้แทนนะครับ เราสามารถที่จะ เข้าไปนะครับ เข้าไปอย่างนี้ไม่ใช่นี่เข้าไปปุ๊บเรากดคำที่นี้ นะครับ ก็เพิ่มไปที่นี้ Home Screen ก็สามารถที่จะเอากลับมาได้ หรือถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมันเป็นแอปฉุกเฉินนะเราจะใช้บอกว่าไม่อยากให้ คนอื่นมาเห็นเช่นตัวของ ไลน์ นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คำว่าต้องใช้ Face ไอ ดี นะครับ เราสามารถที่จะกดนี้ได้ แล้วก็สามารถกดปุ่มอันที่สองนะครับ นี่ซ่อนและต้องใช้ Face ไอ ดี หรือว่าต้องใช้ Face ไอ ดี เฉยๆ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยหมายความว่า ถ้าเกิดเราต้องต้องเข้า ไลน์ ถ้าเราไม่ใช้ Face ไอ ดี นะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้ อย่างเช่นตัวอย่างแบบนี้นะครับนี่เพราะว่ามันจะต้องมีการสแกน Face ไอ ดี นะครับ ครั้งแรก นี่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ เรากดเข้าไป ถ้ามันไม่เห็นหน้าเราก็คือ จะใช้ไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ต้องพิมพ์รหัสให้ได้ประมาณนั้นแล้วกันเนาะก็คืออันนี้ก็คือคุณสมบัติของการซ่อนนะครับ โอ้แค่หน้าแรกก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ต่อมาเราไปที่ lock screen กันดีกว่านะครับ วิธีการเข้าไปที่ตัวปรับของ lock screen ไม่ใช่การเข้าไปที่ข้างหน้านะครับ นี่ มันจะเป็นการที่เราจะต้องเข้าไปที่ตรงของอันนี้นะครับ ในหน้า Setting นั่นเอง เพิ่มเติมอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็นการตั้งค่านะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะดูเรื่องของพื้นที่นะครับ ว่าเรามีพื้นที่เหลือประมาณไหนเนี่ย สามารถดูแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะดูเร็วนะครับ ใช้ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะกดนะครับ จากข้างนอกได้หมดเลยนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะกดได้จากข้างนอก และมีโหมดนักพัฒนา นะครับสำหรับคนที่กด developer นะครับ แล้วก็โหมดที่เป็นแอปนะครับ สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ใครที่ถามว่า เอ้ย แอปธนาคารใช้ได้ยังพี่ ตัวเต็มมาแล้วเนี่ยใช้ใช้ได้แล้วล่ะ อืม มันก็ใช้ได้ตั้งแต่ตัวของ Public Beta ไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับในเรื่องของการปรับแต่ง lock screen นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปปรับแต่งได้ สิ่งที่เราสามารถเพิ่มได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของอ่าฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ตรงนี้ ไอคอนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ โดยการที่เราสามารถที่จะเลือก ตัวของ Control นะครับเนี่ยแล้วก็ความสว่างเนี่ยสามารถที่เพิ่มได้นะครับ เนี่ยเรากดค้างปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้หมดเลยนะครับเราเพิ่ม widget ได้นะครับ ก็คืออันเนี้ยอาจจะคล้ายๆกับของเดิมนะครับ แต่ว่าใน iOS 18 นั้นก็จะมีความที่มันเพิ่มได้เยอะกว่านะครับอย่างเช่นการเปิดแอปพลิเคชันอะไรเงี้ย สามารถบอกสภาพอากาศนะครับได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะบอกเวลาอ่าเพิ่มเรื่องของนาฬิกาเพิ่มนาฬิกาต่างประเทศอะไรเงี้ยสามารถที่จะ เพิ่มได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเพิ่ม widget แล้วกันเนาะเอา widget นาฬิกาปลุกไปใส่นะครับอย่างนี้นะครับแล้วยังมีการเพิ่มเรื่องของ อความจำ list เพลงนะครับ แล้วก็ เรื่องของการบันทึกนะครับแบตเตอรี่ เราเอาอะไรอื่นเราเอาแบบแบตเตอรี่ AirPods ขึ้นละกันอะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะทำได้แบบนี้เลยนะฮะ และอื่นอีกมากมายเนี่ยสามารถที่ทำได้ Spotify นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเขาก็กดเพลงฟังเพลงได้ทันทีนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะการเพิ่มแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างดี ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับในเรื่องของการปรับแต่งเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะฮะ ต่อมานะครับคือ Photo โอ้ย Photo ดีเขาบอกว่ามีความบันเทิงนะครับเนี่ยมันจะบอกว่ามีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ มีสามารถปรับคอลเลคชันเป็นของคุณได้ เราก็ยังสามารถที่จะกำหนดค่าหนังได้ทั้งหมดเองด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือมันจะมีการสร้างอัตโนมัติ เช่นเกี่ยวกับ list นะครับ การปักหมุดนะครับ และความทรงจำในต่างๆที่เราไปถ่ายตามสถานที่อะไรมานะครับเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดูเป็นปีนะครับ เป็นปีเป็นเดือนเป็นวันอะไรเงี้ยสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็มีจัดให้หมดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้นหาได้นะครับว่า เอาเป็นอะไรสองห้าหกเจ็ดอย่างนี้นะครับ เป็นปีพศอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะค้นหาได้นะครับ ค้นหาตามสถานที่ก็ได้ถ้าคุณตั้งแท็กเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นของ Safari Safari นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวการโฆษณานะครับ สมมุติว่าเราเข้าไปที่หน้าเว็บ ของ ที่ใดที่หนึ่งนะครับ แล้วเราแบบเอ้ยรำคาญไม่อยากเจอ โฆษณานะครับ เราสามารถที่กด ขออภัยครับ กด ตรงนี้ ไม่ใช่ กดนี่ครับปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปิดเรื่องของการซ่อนอ่าตัวของโฆษณารายการที่กวนใจนะครับ กดปุ๊บ อันนี้บอกว่าไม่มีนะครับ หน้าเว็บ Apple มันจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการรบกวนเช่นการปิดโฆษณาอะไรเงี้ย คือมันอาจจะสามารถที่จะกดได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็สามารถปรับเรื่องของตัวอักษรนะครับ แปลข้อความเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ย สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย translate ได้ แต่ว่าจะต้องใช้ Safari นะ นี่ โอ้โห เข้าเว็บไทย เข้าเว็บไทยอยู่นะครับ แปลงเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ อ่านภาษาไทยไม่ออก สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของเครื่องคิดเลขนะครับ Math Note นะครับ Math Note ก็จะคล้ายๆกับ iPad นะครับ ซึ่ง iPad นั้นก็จะสามารถที่จะใช้ Apple Pencil เขียนได้เลยนะครับ Math Note เข้ายังไงนะครับ สมมติว่าเราเข้าเครื่องคิดเลขมาแล้ว เรากดตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มไปที่รูปเครื่องคิดเลขนะครับ นี้มันก็จะมีบอกว่าเป็นโน้ตเครื่องคิดเลข แบบนี้เป็นต้น เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับ iPhone เนี่ยจะต้องพิมพ์ แต่ว่าถ้าเป็น iPad เนี่ยเขียนด้วย Apple Pencil ได้นะครับ ก็เขียนเป็นสูตรคณิตศาสตร์หรือว่าเป็นการคำนวณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาเป็นแบบทุกอย่างมาบวกกันอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ก็อย่างเช่นอะไรดีอะอย่างเช่นว่าถ้าสมมติเราพิมพ์บอกว่าคนขับรถค่าน้ำมันอะไรพวกนี้แล้วมาบวกบวกบวกกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะตีได้หมดเลยนะครับ และถ้าสมมติจะกลับเป็นโหมดวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ หรือว่าจะกลับเป็นพื้นฐานก็จะแบบนี้
สำหรับในอันนึงที่ผมข้ามนะครับ คือรหัสผ่านเนี่ยมันจะต้องมีการยืนยันแบบนี้นะครับ ก็ข้อมูลนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราสามารถที่จะเข้าแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน iPad นั้นก็จะขึ้นมานั่นเองครับ และเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่ง ส่วนของ Message นะครับ มันก็จะมีจุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเป็นกล้องนะครับ รูปภาพสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็สามารถตั้งส่งข้อความภายหลัง ตั้งส่งข้อความภายหลังเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดวันที่นะครับ และเวลาค่อนข้างที่จะชัดเจนในการส่งได้ สมมุติว่าเราต้องการส่งไป Good evening นะครับ สักคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะตั้งเวลาแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่านอกจากนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของข้อความนะครับ ก็คือใช้สแกนเอกสารแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเป็นแบบตกกระจายนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่สติกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Message นะครับ ก็เรียกว่ามีความตื่นเต้น มากพอสมควรอ่ะแล้วสมมุติว่าเราดูจากข้อความที่เราส่งไปนะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือสามารถเพิ่มสติกเกอร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มอีโมจินะครับในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดข้อความให้เป็นแบบ น่าตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ก็คือกดเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Message
แล้วก็จะมีเรื่องของการต่อกับ Mac นะครับ โอนตัวของหน้าจอตัวนี้ขึ้นไปอยู่บนจอได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตกันอีกทีหนึ่งแต่ว่ากับ Mac เท่านั้นนะครับ กับตัวของเอ่อ ที่เป็น เอ่อ iPad เนี่ย มันไม่สามารถที่จะโยนหากันได้ อันนี้น่าเสียดายอยู่นะครับ แต่ที่เหลือนะครับก็จะเป็น Apple Intelligence นะครับ ซึ่งมองแล้วว่า อ่า Apple Intelligence นั้นอาจจะใช้คำว่า มองเห็นยากหน่อยนะครับสำหรับประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนั้นตัวของ Apple Intelligence จะใช้งานได้แค่ภาษาอังกฤษสหรัฐอเมริกา และบางฟังก์ชันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางฟังก์ชันอาจจะต้องมีการจับเรื่องของพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ อ้อแต่อีกโหมดหนึ่งที่อยากให้ดูเลยนะครับ นั่นก็คือ game mode นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราดูว่าโปเกมอนโกจะขึ้นมาหรือเปล่าครับ คือมันจะมีตัวของ game mode ขึ้นมานะครับในนี้ อ่ะไปดูกันนะครับใน Game Center ปึ้งกด อ่ะกดดำเนินการต่ออ่ะแต่ทีนี้ดูว่า game mode มันจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆอ่ะมันอยู่ใน Game Center แหละ ก็จะทำให้ตัวเครื่องนั้นมี performance ในการเล่นที่ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ละกันนะ โอเคสำหรับตัวของ iOS นะครับเวอร์ชันสิบแปด ก็จะมีลูกเล่นอยู่ประมาณแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ iPadOS บ้างนะครับ แถมให้สักนิดนึงนะครับสำหรับคนดูในคลิปนะครับ การรีวิว iOS 18 นะครับ เรามี iPadOS มาให้คุณได้ดูด้วยนะครับ ว่ามันต่างกับตัวนี้อย่างไรนะครับ ก็แน่นอนพอเป็น iPadOS นะ เอาใหม่ <coughs> อ่าครับ ตอนนี้เราตัดภาพมาที่ iPadOS นะครับ ซึ่ง ในตัวระบบปฏิบัติการของ iPadOS นั้นก็จะมีลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังเป็นเบสพื้นฐานเดียวกันกับตัวของ ที่เป็น iOS ถามว่าทำไม หนึ่ง นะครับ เรากดค้างที่วิเจ็ตเนี่ยก็สามารถที่จะปรับรูปแบบได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เราสามารถที่จะปรับตัวของ stat นะครับ เอา stat เนี่ยมาเพิ่มอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มตัวของอ่าการปรับนะครับเรื่องตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างดีนะครับทำให้การใช้งานมันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสะดวกสบายนะครับ เนี่ยสามารถปรับ ตัวของวิเจตต่างๆเนี่ยย่อลงอะไรเงี้ยสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าย่อลงแล้วมันไม่สวยนะครับ ก็สามารถ edit ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของสิ่งที่หลายคนรอคอย เครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับ นี่เราสาธิตแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย Math Note จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ หรือขีดไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสองคูณสองเท่ากับ นี่ นี่ โอ้โห แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะฉลาดมากพอสมควรนะครับ เนี่ย สมมุติว่าเรา เนี่ย อืม เราเขียนรากที่สองของห้านะครับ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย มันมีคำคำนวณให้แบบ โอ้โห เอากับเขาสิ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของตัว Math Note นะครับ สาธิตบน iPhone ไม่สะใจ สาธิตบน iPad นั้นสะใจกว่านะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะครับ ที่คล้ายๆกันนะครับ เช่น หนึ่ง เราต้องการ อ่า ซ่อนแอปพลิเคชันเนี่ย หนึ่งนะครับ กดเงี้ย แล้วเราก็สามารถที่จะ require to touch ไอ ดี ก็คือเป็นการซ่อนนั่นเองครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ สำหรับในเรื่องของ อ่า ตัวฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะคล้ายๆกัน นั่นคือเรื่องของ password password เนี่ย อย่างที่บอกไปครับ อ่า ถ้าเป็น iPhone เมื่อกี้เนี่ย ผมหาไม่เจอว่ามันอยู่ไหน ปรากฏว่าอยู่ข้างนอกไอคอนนะครับ เนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่ม turn on autofill นะครับ ได้หมด แล้วก็เป็นการเตือน notification password ทั้งหมดจะเก็บไว้ในนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่เข้าครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยส่วนตัวของข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วน widget นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ปรับได้เยอะนะครับ ปรับได้หลากหลายสิ่ง เนี่ย เหมือนกันเลย ไม่ได้มีความไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย screen recording มีมาให้แล้วนะครับ ปรับเวลาได้ ค้นหาเพลงนะครับ ก็สามารถที่จะกดนี้ได้หมดนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายเนี่ย แทนที่มันจะเป็นการลากเข้าไปนะครับ มันกลับทำไม่ได้ มันต้องกดเข้าไปทีละไอคอนนะครับ น่าเสียดายอยู่ อืม ถ้า ถ้าเขาปรับได้ในอนาคตนะ อยากให้ปรับตรงนี้ให้มันสามารถที่จะทำได้ เราก็สามารถที่จะย่อหดขยายอะไรเงี้ย ย่อหดตรงนี้เพื่อจะทำให้เราสามารถใส่วิดเจ็ตอะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม type เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นของ iOS 18 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ้อ แล้วมันเพิ่มปุ่มนะครับ ปุ่มปิดเครื่องเนี่ย เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ทำให้สามารถที่จะกดปิดเครื่องได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่ามันต้องกดค้างนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับในหน้าของ Home Screen นะครับหรือ Lock Screen เนี่ยก็สามารถปรับตั้งค่าได้แต่ว่าในส่วนนี้มันจะมีการปรับตั้งค่าได้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออก wallpaper นะครับเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม widget อะไรฝั่งนี้ได้หมดเลยนะครับ widget ก็จะอ่าอย่างเช่นเราจะเพิ่มเรื่องของปฏิทินนะครับวันที่ต่างๆ การแสดงผลของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆของแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดแบบนี้เลยค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์มากๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ <laughs> ยอมรับตามจริง เหมือนเหมือนเหมือนเลยเหมือน Android และเหมือนตัวของ iOS นะครับเวอร์ชันสิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ให้คุณดูอยู่ประมาณแบบนี้ละกันเนาะอืม แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็รวมถึงการ edit page นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่ง custom กับไอคอนนะครับ เป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นี่สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำได้จริงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าอะไรต่างๆได้เป็นต้นทั้งหมด นะครับ โอเค ประมาณนี้โดยคร่าวๆนะครับ ส่วนลูกเล่นที่เหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการที่เราจะเอาแอปพลิเคชันนะครับ แบ่งเป็นแบบ คู่นะครับอ่าแบบแบบคู่เช่นอะไร เช่นสมมุติว่า เราเปิดเครื่องคิดเลขมานะครับ เราสามารถที่จะเอาตัวของแอปอื่นนะครับเช่นแอป Photo เนี่ย ลากมาปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะลากได้เหมือนกันเนี่ยสามารถทำได้นะครับทำได้เหมือนกัน แล้วก็ ทำเป็นแบบ Stage Manager นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นความสามารถของ iPad ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานกับเรื่องของ Apple Pencil อันนี้เป็น Apple Pencil Pro นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานต่างๆได้นะครับ อย่างนี้หมดนี้หมดทุกอย่างยังคงมีเหมือนกันนะครับ ห้า New Gesture นะครับ Shake to uh, undo นะครับเขย่าเครื่องแล้วก็ข้อมูลหายไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสไวป์กลับเป็น ตัวของ corner นะครับเนี่ยสมัยได้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับว่าอชอบแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Stage Manager นะครับ ซึ่งเป็นการใช้งานแบบ multitasking ที่เป็นหน้าเหมือนกับ Mac นะครับ หรือว่าจะเป็น Split View นะครับที่ เป็นหน้าปกติที่เราทำไป หรือจะปิดนะครับ ให้มันเป็นเหมือน iPhone ก็สามารถที่จะปิดได้จากหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ประมาณแบบนี้แล้วกันเนาะสำหรับลูกเล่นนะครับ เพราะว่าเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวเราเก็บลูกเล่นที่เหลือที่บางอย่างที่ไม่สามารถที่จะทำได้ในตัวของอุปกรณ์เช่น iPhone 14 นะครับ กับตัวของ iPad ตัวนี้ไว้กับรุ่น Pro ที่เราจะรีวิวกันในเร็วๆนี้นะครับรวมถึง iPhone สิบหก Pro ตัวใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปรีวิวสั้นๆ ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดนะครับ ก็ขอไปณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ไว้ เราจะมาอัปเดตกันใหม่ในเวอร์ชัน สิบแปดจุดหนึ่ง และอนาคตกันครับ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive ครับ